สวัสดีค่ะ ตอนเย็นๆ วันนี้เนาะ ฝนตกพรำๆทั้งวันตั้งแต่เช้าเลย พายุยังไม่หมด ก็เลยวันนี้ได้กับข้าวเย็นมาเนาะ วันนี้เพื่อนๆทำอะไรกินกันคะเย็นนี้ วันนี้เรามีเมนูฉู่ฉี่กระดูกหมูอ่อนนะคะ อันนี้ร้านเขาสับมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ กระดูกหมูอ่อน เราก็ใช้ประมาณ ไม่ถึงชิ้นหนึ่งอะชิ้นยาวๆเนาะ แค่เราพอดีกินนะเนาะ กระดูกหมูอ่อนแล้วก็ ก็คือ กระชายซอยเราหั่นซอยเนาะล้างให้สะอาดใบมะกรูดฉีก พริกแดงซอย ก็คือ เมนูวันนี้ก็คือฉู่ฉี่ กระดูกหมูอ่อน สมุนไพร เครื่องนะคะ ที่เราจะใช้ก็คือขาดไม่ได้เลยคาร์เนชั่นเนาะนมจืดคาร์เนชั่น พริกแกงเผ็ดนะแบบหยาบๆเพราะเรากินเครื่องเทศเนาะหอมๆแล้วก็มีน้ำตาลทราย ผงปรุงรสนะคะ มีซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลา แล้วก็จะมีน้ำมันพืชเนาะเราก็ต้องใช้ ค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะก็เปิดไฟเนาะไม่ต้องแรงมาก ใช้ไฟอ่อนๆเพราะเราจะ ผัดพริกแกงก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะนิดนึงสำหรับผัดพริกแกงก่อน ไม่ต้องเยอะเนาะ ใช้น้ำมันนิดนึง ไฟอ่อนนะคะ นี้เราก็ ไม่ต้องรอให้ไฟร้อนมากเนาะ ก็ใส่พริกแกงไปเลยหมูประมาณนี้เราก็ใช้พริกแกงประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แต่ก็อยากให้หอมเนาะสักช้อนครึ่ง ถ้าหมูแล้วก็เออถ้วยหนึ่ง จะได้หอมๆ ถ้าใครชอบกินเยอะก็ใส่เยอะไปเลยนะคะ ไฟอ่อนเราก็คนเนาะคนให้พริกแกง แตกนิดนึงมันๆ นี่ ค่ะพอผัดหอมๆนะคะ แล้วก็ ผัดแล้วนะคะ จะใส่หมูลงไปเลยค่ะ ใส่กระดูกหมูอ่อนลงไป ผัด อันนี้เราทำแบบง่ายๆเนาะไม่ค่ะ หอมเลย ก็ใส่ สูตรคาร์เนชั่นนะคะ นี่ชอบกินน้ำเยอะเราก็ใส่เยอะ กินน้ำขลุกขลิกก็ใส่น้อยๆนะคะ ก็คลุกเคล้าให้ทั่วคนให้ทั่วนะคะ ให้พริกแกงเข้ากับเนื้อหมู ก็เคี่ยวรอเคี่ยวหมูให้สุก เครื่องมันจะได้เข้าหมูเนาะ ได้หอมๆ เราชอบกินเยอะ ขอใส่หมดเลยนะคะ เหมือนชูชีปลา เพราะว่าเราเปิดแล้วเราใช้ให้หมดเลย เพราะเรากินเองเนาะ ถ้าแช่ตู้เย็นไว้อะเคยแล้ว แช่ตู้เย็นเสียค่ะ ซื้อกระป๋องใหญ่มา ใช้หมดพอจะใช้ทีข้นแช่ เหนียวเลย ทิ้งเรียบร้อยดี เสียดายมาก มันก็เริ่มหอมเนาะ ก็หอมเครื่องแกง เราไม่ต้องใส่น้ำ สต๊อกหรือน้ำเปล่าเนาะ เพราะว่าน้ำนมข้นก็เยอะแล้ว แล้วเราก็ปรุงเลยนะคะ เพราะว่าจะได้เคี่ยวเข้าเนื้อไปเลยน้ำตาลทราย ใครกินหวานก็ใส่เยอะไปเลยค่ะ ชูชีก็ต้องออกหวานเนาะ ผงปรุงรสนะคะ ชึบ ชอบเยอะก็ใส่เยอะ บางคน ใส่ผงชูรสเนาะ อันนี้ก็ซอสปรุงรส ใส่ไปนิดนึงก่อนเนาะ เครื่องแกงเรา อ๋อ มันไม่เค็มอะไร อ่ะ ใส่ไปเลย ใส่น้ำปลานิดนึง ให้หอมนะคะ สูตรง่ายๆทำไวที่บ้าน เดี๋ยวนี้เครื่องผัด เขาก็จะมีเตรียมให้เลยเนาะ บางคนชอบเขาเรียกผัดเผ็ด ถ้าผัดเผ็ดก็คือจะไม่ใส่นมเนาะ ผัดกับพริกแกงไปเลย เขาจะมีพริกไทยอ่อน ให้ด้วย ก็มีมะเขือ ตอนนี้เราใส่ ชูชีเนาะ กระดูกอ่อนก็ใส่นมข้น บางคนก็ใส่กะทินะ ถ้าสมัยโบราณเราก็ใส่กะทิ มันก็จะหอม จริงก็ใส่กะทิก็ได้ กะทิกระป๋องเราก็มี กะทิกล่อง อยู่นี่เยอะแยะเลย แล้วก็เคี่ยวให้นัว ให้เครื่องนัวเข้ากระดูกเนื้อหมูเราเนาะ ก็ชิมก่อนนะ อืม เค็มๆละ ขอหวานอีกหน่อยนะคะ คนชอบกินหวาน เป็นคนหวานน่ารัก ก็เลยต้องกินหวานหวาน อร่อย อร่อย ค่ะ เคี่ยวเลย เราจะเคี่ยวหมู เคี่ยวหมูให้เดือด ให้เนื้อมันเข้ามาในน้ำมันเข้าไปในหมูเนาะ ไม่ใช่เนื้อเข้าไปในน้ำ <laughs> พูดสลับแหละ <laughs> ให้น้ำเข้าไปในเนื้อ ไปอร่อยมากเลยข้าวร้อนๆเย็นนี้ ข้าวสวยร้อนๆมาสักจาน อืมอร่อยแล้ว หมูเคี่ยวอีกหน่อยก็สุกแล้วค่ะ ไม่ชอบแข็งมาก มันเป็นกระดูกหมูอ่อนอยู่แล้วด้วย แล้วก็ดู หมูเราก็เริ่มแล้วสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็ใส่เลย สมุนไพรแล้วนะคะ กระชาย ใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าแดง ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ให้หมด ใส่ยันพริก ผัดให้กระชายสุกนิดนึง กินสมุนไพรเยอะๆดีนะคะ เครื่องแกงเราก็สมุนไพรอยู่แล้วนะ หอมกระชายกระเทียม มะกรูด โอเคค่ะ ก็ดับไฟเลย เพราะว่าสุกง่ายอยู่แล้วเนาะ หอมมากเลยค่ะ ถ้าได้กลิ่นนะ นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ฉู่ฉี่ กระดูกหมูอ่อนสมุนไพร ตักใส่จานแป๊บนะคะ เดือดได้เลยนี่แหละ น่ากินมาก หอมไปสามบาทแปดตำบลถึงจังหวัด รวมสิบอำเภอ ถึงพระนคร ไปโน่น ให้หมดให้หมดเครื่องเครื่อง เห็นไหมคะ ใส่กระป๋องหนึ่งเพราะนั้นมันกว่าจะเคี่ยวให้หมูสุกก็คือเขาก็จะแห้งลงมาอีกเนาะ ก็จะพอดีแล้วฉู่ฉี่ เสร็จแล้วค่ะ ดูหน้าตานะคะเดี๋ยวขูดๆให้หมดก่อน ฉู่ฉี่ปลานิลของเอ้ยฉู่ฉี่กระดูกหมูอ่อนของเรา เสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมคะสำหรับมื้อนี้เย็นนี้นะคะ ลองทำทานนะคะ ง่ายๆค่ะ กับบรรยากาศ ฝนตกปล่อยๆอีกแล้วค่ะ ทำทานกันดูนะคะ เย็นนี้ไม่ยากค่ะสำหรับเมนูนี้ ก็คือฝนปล่อยๆเนาะ ทำเมนูง่ายๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขอให้อร่อยกับมื้อเย็นนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปทานข้าวก่อนนะคะ สูตรง่ายๆเนาะ ทำง่ายๆ ขอให้มีความสุขกับมื้อเย็นนี้นะคะ บรรยากาศ ฝนปล่อยๆอีกแล้วค่ะทั้งวัน ค่ะ คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ที่รับชม สวัสดีค่ะ